เฮ้ยโยสวัสดีครับพี่ชาย วันนี้มันก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ map Tycoon บาร์บีคิวไทยนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น นี่แหละ แล้วก็มีอีกคนคนนึงนะครับ ที่มาเล่นด้วยนะครับ ก็คือพี่โรจน์ของเรา
ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับแบบนี้ ผมก็เลยคิดว่าจะมาแข่งกันนะครับ ระหว่าง tycoon ผมกับ tycoon น้องนะครับ ว่าใครจะไปไกลกว่ากัน โอเคไปดูกัน
คอยดูครับคอยดูนะครับ
มาเปิดร้าน มาเปิดร้านก่อน โต้ตอบก่อนตอนนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยแลนด์บีบีให้คุณ
ตอนนี้โต้ตอบก่อน
อ๋อทับ
โต้ตอบก่อนตอนนี้
ฮะ
อะไรนะ
แมปของทับปองเหรอ
อะไรนะ
แมปของทับปอง
น่าจะใช่
แล้วมาเล่นยังไงวะเนี่ยลืมละ ไม่ใช่ลืมนี่ไม่เคยเล่น
ก็แบบว่าพี่ต้องไปที่โต้ตอบอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ต้องรับคนก่อน
อ่า แล้วพี่ก็กดตอบโต้ไป
แล้วก็
นี่ไง
พี่ต้องไปเอาเตาหมูกระทะ
เต้าหมูกระทะ แล้วเอาวางให้เขาใช่ไหม
ใช่
บอกนะครับว่านี้เป็นแค่ครั้งเดียวนะครับ
หนูจำได้หนูเคย
เฮ้เรานั่งกินกับเขาได้วะ
นั่งกินได้ด้วยเหรอ
<laughs> กินไม่ได้อ่ะ คนนี้เขา
หนูสามารถหนู เอ้ยหนูว่าสนุกดีนะแบบเนี้ย
ใช่ อ้าวดำเอา ดูหน้าของลูกค้าที่กินนะครับ อ้าวดูไม่ได้ด้วย
อร่อย
กินเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บ โอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เงินเรา และไอ้10อันนี้คืออะไรอะ
30เหรอ
ไม่ S10 อะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอ้คนนี้มาคนเดียวไม่อยากจะทำให้เลยอะ
เดี๋ยวสิอย่าพึ่งโอ้โหตอนนี้คือรีบต้องรีบละ
คุณมาคนเดียวคุณมากินอย่างนี้นะทำไมคุณไม่พาเพื่อนคุณมาคุณจะได้กินเงินเยอะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบนี้ถ้าเกิดออกมาคนเดียวมันจะได้เงินน้อยมั้งไม่แน่ใจ
ๆอืม ดูใช้แป๊บเดียวเงินพี่หมดแล้วอะ
2,000 years later.
หลังจากที่ผมได้ฟังมาสักพักนะครับผมก็ได้รู้ว่าค่าหัวข้างล่างที่มันเขียนว่า 10 S10 ที่แล้วก็คือมันเป็นค่าต่อหัวนะครับ
อ๋ออันนี้รีเซ็ต
ตอนนี้ก็1หัว
หนูมี 1,200 แล้วแหละ
ต่อ30 บาท ตอนแรกที่มาก็จะเป็น1หัวต่อ10บาทนะ
ไม่ได้โกงหนูพูดจริง
เจ้าของแมปเขาลำเอียงอะไรวะทับปองทับปองลำเอียงอะไรวะทับปอง ร้านพี่มีเนื้อหมูแล้วเอ้ยเนื้อเออเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็อะไรเนี่ย
หนูมีเนื้อกระต่ายยอก
<laughs> ร้านอะไรขายเนื้อกระต่าย
ฉันหนูไง
ใช่ไหมครับเอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มมีคนลูกค้าสี่คนมาเรื่อยๆแล้วว่ะ
อุ้ย
อ๋อ
เหรอของหนูนี่เยอะเลยเนี่ย
ถือว่าดีถือว่าดี
ยืนกดดันลูก ยืนกดดันลูกค้า
กินให้อร่อยกินให้อร่อย
เครื่องจ่ายน้ำ1,500ว้าว
<laughs> มีเครื่องจ่ายน้ำเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยของหนู ใช่
ขี้โกงอีกแล้ว
หัวละ70ของหนู
อะไรเนี่ยเฮ้ย แล้วเราทำงานมาตั้งนานไม่มีพนักงานจริงเหรอ
ไป
ทำงานตั้งนานไม่มีพนักงานมาจริงๆเหรอ
ใช่พี่อะมีแล้วเหรอ
ยังไม่มีเลย มันซื้อพนักงานตรงไหนวะ
เนี่ยหนูก็ไม่ ก็ต้องรออ่ะ
โอ้โหถ้าเปิดบริการตัวเองแบบนี้อย่างเดียวนี่ไม่ได้เลยนะ
หนูจำได้ว่าคือถ้าเกิดว่ามีสองชั้นนะเขาจะแถมพนักงานด้านล่างให้
อ้าว
มั้งหรือว่าต้องซื้อด้วยไม่แน่ใจ
เอ้ยร้านพี่เริ่มหรูแล้วว่ะเริ่มหรูว่ะ
เฮ้ยพี่มาดูร้านหนูดิ
เฮ้ย
เดินมาดูหน่อยก็ได้พี่เออ
กำลังแข่งกับร้านตรงข้ามอยู่เหมือนเขาจะเริ่มแข่งกับผม เขา
โอ้ยพี่มาแข่งกับหนูมา
<laughs>
1,200แล้วเนี่ย
ยืนกดดันลูกค้าก่อน
แก้ว เนี่ยหมดแล้วเนี่ยหนูมีครบหมดแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ย ตอนนี้หัวละ80แล้วเนี่ย
เฮ้ย หรือว่าหนูเปิดก่อนพี่หนึ่งวิว่ามันเลยได้เปรียบ
ไม่
<laughs>
เราก็มาด้วยกันนี่หว่า
แต่หนูเปิดก่อนพี่แค่ประมาณ5 วิ
เอาอีใช่ใช่ใช่ทำไม
อาจจะได้เปรียบไง
เราจะมีตู้แช่เครื่องดื่มแล้ว
เฮ้ย
เย้
เป็นไปได้ไง ต้องการพนักงานมากเลย
หรือว่าชอบที่หน้าตาหนูวะ หรือว่าเขาชอบที่หน้าตาหนูวะ
<laughs> เขาไม่ชอบตัวคนตัวเขียวอ่ะ
ไม่รู้ดิ
พี่อุตส่าห์แต่งตัวเป็นประธานบริษัทมาเลยนะเนี่ย
โอ้โหหนูไม่ต้องแต่งอะไรเลยแค่ตัวเหลืองๆ อื้อหือหัวละ80 หนูจะไปชั้นสองแล้ว
อืม
เอ๊จะไปชั้นสองแล้ว เอ๊
เฮ้ เอ้ยมีคนมามอง ใครวะน่ะ อ้าวไปแล้วสงสัยเป็นโจร ลืมเก็บปะ ลืมเก็บของ เครื่องจ่ายน้ำโอ้โห
ฮัลโหลพี่
แพง มาก ฮัลโหล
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 พี่คงไม่รู้
นี่หัวเราะหัวเราะสะใจเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ หนูซื้อเมื่อกี้
คืออะไร
ซื้อเงิน
เอ้าทำไมไม่เก็บไว้อะ
19 บาทเออไม่รู้เนี่ย
อะไรนะเท่าไหร่นะ
19 บาท10,000
19 บาท10,000อะไรมันเป็น99 Robux เอา19 โลโอ้19 บาทอะไร
ใช่ ไม่ใช่19โลอ่ะ
อ๋อจริงๆพี่ก็ซื้อได้แต่พี่ไม่อยากซื้อ
หนูสายโกงไง
แต่คุณไม่รู้หรอกว่าการซื้อของคนน่ะมันเปลืองแค่ไหน
ช่างมัน
ยังไงพี่ก็นำครับยังไงพี่ก็นำ
แล้วแต่พี่
ลูกค้าพี่บอกเลยมีแต่คนรวยๆเท่านั้น ซ่อ
โอ้ยอยากซื้อ หมดเลย
เมื่อไหร่จะมีพนักงาน
เนื้อไม่พอไม่ อืม หมดเลยเงินเลย
เมื่อไหร่จะมีพนักงานวะเนี่ยเหนื่อยแล้ว
หนูก็ไม่รู้เนี่ยหนูก็รอพนักงานอยู่เนี่ย
จากนั้นผมก็ฟาร์มยาวๆมาเลยครับ ฟาร์มยาวๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมว่า เวียนหัวจริงเพราะว่ามันแบบว่ามันต้องแบบ ไปจ่ายคนนู้นรับคนนี้มาตรงนี้เก็บตรงนั้นอย่างเงี้ยผมก็เลยเล่นไปเล่นมาผมเลยเวียนหัว ก็คลิปนี้ก็อาจจะว่าสร้าง tycoon ได้ไม่จบนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ไหวจริงครับตอนที่อัดตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มนะก็คือ เบลอกันทั้งคู่ ทั้งพี่ล้วนทั้งผมอะ
พี่มันดูดิ
ซื้อได้แล้ว
ดีใจด้วยพี่มาดูของหนูก่อน
พนักงาน อ๋อหัวโล้น
อุ้ยพี่มาดูร้านหนูก่อนดิจะเดินรุ่งเรืองเลยครับ
ๆโอเคโอเค เดี๋ยวรับลูกค้าให้หมดก่อนแล้วค่อยไป
โอเค อืม
โอ้โหร้านข้างหน้าพี่เข้ารู้กว่า
ร้านใครนะ
ร้านข้างหน้าพี่
รอ
ใช่ เขามีทั้งชั้นสอง
อยากเห็น
สองทาง
โอ้ย
เนี่ยของเรายังไม่ถึงครึ่งของเขาเลยเนี่ย
<laughs>
ไหนมาดูซิ เขาเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยปล่อยให้ลูกค้าหิวได้ไงเนี่ย
ไหน
คุณปล่อยลูกค้าหิวได้ยังไง ฮะ
ลูกค้านู่นดูนู่นดูนู่นกำลังสืบตามเรื่อย
นี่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 เขาหิวเลยหิวอยู่เนี่ยตอนนี้รอนานแล้วเนี่ย
ๆดูนะ ดูนะ นี่
แหม แล้วใคร
ใครจะปล่อยให้ลูกค้าหิวละไม่
แล้วใครเก็บตังค์อ่ะ
มันเก็บให้แล้วอ่ะ
ว้าวมาดูมาดูมาดู มาดูร้านของคนฝั่งตรงข้ามมาดู
เอาละครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเสียงดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเชีย
ใช่ อยู่ร้านของคนอื่น
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนผมกับพี่โรนต้องออกไปแล้วนะครับ
มา สร้างปัญหากัน
กับ map
แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อจากชื่อเขากลายเป็นชื่อเรา
Tycoon ปีบาร์บีคิวไทยแลนด์อะไรของเขาเนี่ย
นี่
นี่ก็มาถ่าย thumbnail นะครับ
เดี๋ยวนะ
หนูมีลานจอดรถแล้ว
แต่ ไม่ใช่
เดี๋ยวมาประมาณนี้ประมาณนี้
tycoon หรอกเป็นของใครก็ไม่รู้นะครับชื่อข้างหลังครับ หนุนเจ้าของเขามาตามแล้ว ใครมายืนหน้าร้านเนี่ยไม่มาสั่งของเนี่ยเจ้าของมาแล้วเจ้าของวิ่งมาแล้ว
ไม่ฮะเจ้าของร้านมาแล้วเจ้าของร้านมา
มาหาหนู
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับพี่ชาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจ้าของร้านมา
สุดจนดวงฤทัยมากแค่ไหนก็ไม่รู้ เราก็เฝ้าชะเง้อหวังว่าเธอมามองดู เฝ้าฟูมฟักอุ้มชูหวังเคียงข้างแม่แก้มแดง ขอให้ยามเธอนอนมีแต่ความสุขแสน